สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมปากรนะครับ หรือช่องภาสกรสุขยิ่งนะครับ วันนี้มา ตรวจดูครับว่าเมื่อวานฉีดยาผักบุ้งไว้ เป็นยังไง ผักบุ้งเริ่มยุบครับ แต่ข้างๆ อาการเข้า โดนยาออกครับ ออกฤทธิ์แล้วครับ เมื่อวานไม่เห็นครับ เมื่อวานสียังไม่เข้มเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องหายามา แก้ไข ตอนนี้ 4 โมงเย็นกว่าๆแล้วครับ เมื่อเช้า ไปฉีดฮอร์โมน กับเจ๊ทิพย์มาครับ เจ๊ทิพย์ชวนฉีดฮอร์โมน ในไร่อ้อย เผื่อจะได้ พอทันเขา แล้วพอตกกลางวัน เจ๊ทิพย์ก็ ชวนมาอีก บอกไปตัดหญ้าหัวคะนากันดีกว่า แล้วเดี๋ยวพี่กรณ์ไปฉีดยาผักบุ้ง ที่ยังฉีดขาเอาไว้ยังฉีดไม่เสร็จ พอมาถึงไร่ เจ๊ทิพย์ก็คว้าเครื่องไปเลยครับ ไปตัดหญ้าก่อน นี่ครับผักบุ้งที่เราฉีดไว้เมื่อวาน ที่ผมฉีดไว้ เริ่มยุบแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ นาข้าวหอมมะลิ ปี63นะครับ ทำกินเองครับ ทำเอง2คนผัวเมีย พอเก็บผลผลิตมาเลี้ยงได้ทั้งตระกูลครับ ปีหนึ่งก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ประมาณ 3-4 เกวียน บางปีก็ได้ 5-6 เกวียนครับ แต่พอตากแห้งมาแล้วก็อยู่ประมาณ3 เกวียนครับ 3 เกวียน 4 เกวียน ประมาณนี้ครับ ใส่กระสอบตากแห้งก็พอตากแห้ง3 วัน พอ เขาได้ ดีเขาแห้ง พอได้ที่ก็เอาใส่กระสอบ เก็บไว้ในยุ้งครับ ไว้กินทั้งตลอดปี เลี้ยงคนงานบ้างครับ เลี้ยงพนักงานขับรถตัด คนขับรถอะไรพวกนี้ ช่วงหน้าอ้อย ก็จะเอาข้าวหอมมะลิมา ให้กับ ลูกน้อง แต่หลักๆแล้วก็ เอาไว้กินเองครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน เจ๊ทิพย์นะครับเดี๋ยวจะตัดเปลี่ยนเจ๊ทิพย์ ให้เจ๊ทิพย์ได้ไปพักผ่อน ผมก็ไปฉีดยามา เสร็จแล้วเตรียมน้ำมา1ถัง1เป้ วันวันหนึ่งเราก็หางานทำครับ เจ๊ทิพย์อยู่ไม่ได้อยู่ว่างๆไม่ได้ครับถ้าเกิดไม่ทำงานในสวนหรือในไร่เจ๊ทิพย์ก็จะรีดผ้าครับ รีดผ้า ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิป ต่อๆไปให้ดูครับ ขอบคุณครับ